มีอาการบาดเจ็บที่หลังนะครับ ก็เป็นมานานแล้วก็เลยมาหาคุณหมอเพื่อให้เช็คครับ ทราบว่าที่สมิติเวชมีคุณหมอที่เชี่ยวชาญเรื่องหลังโดยเฉพาะนะครับ จะทำให้ผมมั่นใจว่าผมจะสามารถหายทันในการแข่งขันรายการต่อๆไปครับ
การรักษาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อที่เกิดจากการเล่นเทนนิสนะครับ ส่วนใหญ่เราไม่ต้องรักษาด้วยการผ่าตัดนะครับ เรามักจะรักษาด้วยการให้ยานะครับ ร่วมกับการทำกายภาพบำบัด การบริหารกล้ามเนื้อนะครับ เมื่อเกิดการบาดเจ็บกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อจะมีการหดเกร็งและเกิดอาการปวดเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราคลายตัวกล้ามเนื้อออกได้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ยา การทำกายภาพ การบริหารกล้ามเนื้อให้มันยืดหยุ่นมากขึ้น ก็สามารถทำให้อาการบาดเจ็บหายได้ครับ
ตอนแรกก่อนที่จะมาพบคุณหมอผมก็ค่อนข้างกังวลว่าอาการเจ็บของผมเนี่ยอาจจะต้องถึงถึงขั้นผ่าตัดนะครับ แต่หลังจากที่พบกับคุณหมอแล้วเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าอาการบาดเจ็บของผมเนี่ยไม่ต้องถึงไม่ต้องถึงกับผ่าตัดนะครับ แต่ว่าก็ต้องทำกายภาพบำบัด แล้วก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อของทางหลังเนี่ยให้แข็งแรงมากขึ้นนะครับ จะทำให้ผมกลับมาสามารถฟิตซ้อมแล้วก็แข่งขันได้ได้เหมือนเดิม